วันนี้เรามาแกงมะละกอใส่ไข่ปลาครับ ไข่ปลาตะเพียนแบบจุกๆ แกงแบบเผ็ดๆ ใส่พริกขี้หนูด้วย แกงอย่างไรให้ออกมาสีสันสวย รสชาติเข้มข้นน่าทานแบบนี้ อย่าลืมนะครับ เวลาแกงไข่ปลาทุกครั้งเราจะต้องทำแบบนี้ก่อน ไข่ปลาจะไม่มีกลิ่นคาวหอมอร่อยน่าทาน เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีทำพร้อมๆกันเลยครับ อันดับแรกครับเราจะต้องต้มไข่ปลาให้สุกก่อนนะครับผมตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็นำไข่ปลาลงต้มได้เลยครับ วันนี้ใช้เป็นไข่ปลาตะเพียนหกร้อยกรัมครับใส่ลงไปแล้วก็ยังไม่ต้องคนนะครับรอให้ไข่สุกก่อนนะครับ พอไข่เริ่มเปลี่ยนสีครับเป็นสีแดงแบบนี้ก็ค่อยๆนะครับผมค่อยๆขยับ ต้มสักพักหนึ่งครับผมไข่ปลาสุกแล้วก็ตักขึ้นมาพักเอาไว้ก่อนได้เลยนะครับผม เนี่ยครับก็จะได้ไข่ปลาสวยๆนะครับผมไม่มีกลิ่นคาวเลยครับ เสร็จแล้วก็มาลงมือแกงกันเลยครับใส่น้ำมันพืชลงไปในกระทะเล็กน้อยครับจากนั้นก็นำพริกแกงเผ็ดหนึ่งร้อยกรัมลงไปผัดกับน้ำมันให้ส่งกลิ่นหอมก่อนนะครับ ผัดพริกแกงให้ส่งกลิ่นหอมเลยครับจากนั้นก็ใส่น้ำลงไปครับ น้ำที่เราใช้ในวันนี้ประมาณหนึ่งลิตรครับ หรือว่าประมาณ หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะครับผมก็กะให้พอดีกับปริมาณไข่ปลาแล้วก็มะละกอของเราด้วยนะครับถ้าน้อยก็เพิ่มได้นะครับ เสร็จแล้วก็มาใส่เครื่องปรุงครับก็จะมีน้ำปลาแม่บ้านใส่ประมาณสองตะหลิวนะครับถ้าเป็นช้อนเนี่ยก็ประมาณสี่ช้อนนะครับหรือว่าชิมและใส่ตามชอบก็ได้นะครับ ผงชูรสหนึ่งช้อนชาครับใครไม่ชอบไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ได้นะครับ น้ำตาลทรายขาวหนึ่งช้อนครับออกหวานนิดนึงรสชาติแกงของเราจะได้ออกมารสกลมกล่อมนะครับใครไม่ชอบหวานก็ลดลงได้ตามชอบนะครับ เสร็จแล้วก็ลองชิมดูก่อนนะครับชอบหวานชอบเค็มยังไงก็ปรุงเอาตามใจของเรานะครับ เสร็จแล้วก็ใส่มะละกอลงไปได้เลยครับมะละกอที่เราใช้ในวันนี้เป็นมะละกอสับน้ำหนักประมาณ ห้าร้อยกรัมนะครับก็สับคล้ายๆกับตำส้มนะครับผม พอเราใส่มะละกอลงไปสักพักหนึ่งพอมะละกอเริ่มสุกก็นำไข่ปลาที่เราต้มเตรียมเอาไว้ใส่ลงไปตอนนี้ได้เลยนะครับวันนี้ใช้เป็นไข่ปลาตะเพียนใส่แบบจุกๆเน้นๆเลยนะครับนานๆทานไข่ปลาทีเนาะ วันนี้ก็เอากันแบบสะใจกันไปเลยนะครับน่าทานมากๆครับ จากนั้นก็จะใส่เป็นพริกขี้หนู สีเขียวสีแดงหั่นฉลับสักหน่อยครับ ประมาณ ยี่สิบ เม็ด ใครไม่ชอบเผ็ดก็ลดลงนะครับ วันนี้เอาเผ็ดๆเลยครับ ตามด้วยใบโหระพาสักหนึ่งกำมือครับผม ใส่ใบโหระพาลงไปแล้วก็จะมีความหอมมากๆ แล้วก็มีความหอมของพริกขี้หนูด้วยนะครับ น่าทานมากๆครับ เอาละครับ แค่นี้เองครับ ก็จะได้แกงมะละกอใส่ไข่ปลาตะเพียนแบบเน้นๆจุกๆหอมๆครับ รสชาติเนี่ยเข้มข้น สีสันสวยน่าทานนะครับ แล้วที่สำคัญครับ แกงแบบนี้จะทำให้ไข่ปลาของเราเนี่ยไม่มีกลิ่นคาวเลยนะครับผม ใครที่ชอบทานไข่ปลาอยู่แล้วนะครับ ก็ลองนำวิธีนี้ไปแกงดูได้นะครับ รับรองออกมาน่าทาน สีสันสวยไม่มีกลิ่นคาวนะครับตักใส่ถ้วยร้อนๆครับ เดี๋ยวมาทานด้วยกันครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ชอบมากๆครับ นานๆทานทีเนาะ สงสัยวันนี้ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับ เพราะว่าลูกชายเนี่ยตักข้าวมาเตรียมรอเอาไว้แล้วครับผม วันนี้โชคดีมีความสุขนะครับ ขอตัวไปกินข้าวก่อนครับผม สวัสดีครับ